สามเอา
สวัสดีค่ะ วันนี้คนเพ้อเจ้อทีวีจะพามาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคนะคะ ที่วันนี้เรามาทานกันที่ CDC นะคะ หรือว่าคิตตันดีไซน์นะคะ หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคนี่ก็ อ่าที่ทานก็คือแทบจะไม่ต้องปรุงเลยนะคะ เท่าที่ทาน แต่ก็แล้วแต่คนชอบรสชาติไหนนะคะ มันจะกลมกล่อมเปรี้ยวหวาน แล้วก็เขาก็จะมีเครื่องนะคะ จะมีไข่ต้ม ไข่เจียวเอามาหั่นนะคะ แล้วก็จะมีหมูแดง มีลูกชิ้นปลา มีไก่ฉีกด้วย แล้วก็จะมีเครื่อง เอ่อ เคียงของก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นพวกกระเทียม กระเทียมเจียวนะคะ เป็นถั่วนะคะ วันนี้เราสั่งเส้นเล็กมานะคะ ซึ่งเราทานไปแล้วอร่อยมากนะคะ เป็นเส้นเล็กนะคะ ผักก็จะมีถั่วงอก รสชาติกลมกล่อมค่ะ เขาน่าจะมีหลายสาขานะคะ ถ้าใครแบบว่าสนใจก็ไป search ดูได้ว่ามีสาขาไหนบ้าง อันนี้เรามาทานที่ CDC สาขาคิตตันดีไซน์ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะมีทั้ง outdoor แล้วก็มีทั้งในแอร์นะคะ วันนี้เราเลือกทานข้างนอกค่ะ outdoor โอเค เรามาทานกันเลยนะคะ อร่อยมาก น้ำก็อร่อยมาก ไข่ต้มเขาก็จะแบบเป็นยางมะตูมนะคะ โอเค วันนี้พามาทานก๋วยเตี๋ยวไข่นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปทานอะไรติดตามกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ